สวัสดีค่ะเพื่อนๆก็วันนี้นะคะเราจะมาตรวจสอบนะคะอุปกรณ์แล้วก็ความคมของตัว Barber Brain Black Beast2 นะคะรุ่น BB 108นะคะตัวนี้ก็มีเจ้าของแล้วนะคะของคุณธงชัยนะคะอยู่จังหวัดอุบลราชธานีนะสั่งซื้อเข้ามาเดี๋ยวจะรีบจัดส่งให้วันนี้เลยนะคะก็ก่อนอื่นเลย รูปร่างหน้าตาแบบนี้ นะคะก็ตัวนี้นะคะจะมีมอเตอร์นะคะเป็นลิเธียมไอออนนะแบตเตอรี่นะ 2,600 มิลลิแอมนะคะแล้วก็มอเตอร์อยู่ที่ 6,000 รอบต่อนาทีนะคะการหูปรับก็ปรับได้ 4 ระดับนะคะฟันก็เป็นฟันเฟดนะคะแถมฟันรองและก็หวีนะคะดูง่ายๆมาเลยไม่เป็นการเสียเวลานะคะขออนุญาตนะคะคุณธงชัยนะตรวจสอบสินค้าข้างในนะคะว่าไฟเข้าไหมฟันรองได้ครบไหมหวีน้ำมันแปรงปัดพวกนี้ค่ะ ว่าเราได้ครบไหมนะคะ ก็จันใหญ่รีวิวไว้หลาย หลายคลิปแล้วนะคะก็เพื่อนๆ เข้าไปย้อนดูได้นะมีแบตเตอรี่หลายตัวหลายรุ่นนะคะหลายยี่ห้อนะ มาแกะกล่องมาเลย นะคะ ดึงออกมาเหมือนลิ้นชักเลย เปิดฝาปุ๊บ มาดูพระเอกก่อน แบตเตอรี่นะคะก็จะมีตัวอะไรกันกระแทกมาให้นะสวมใส่ทุกครั้งนะคะเวลาเพื่อนๆชาร์จแบตทิ้งไว้นะคะหรือวางเก็บนะคะใช้งานนะสวมทุกครั้งนะแล้วก็ มาดูพระเอกก่อนเนี่ย ฟันเป็นไงคะฟันสมบูรณ์ดีนะคะก้านหูปรับเนี่ย แป๊กแป๊กแป๊กเนี่ยมันจะเป็นข้อของมันนะคะแป๊กแป๊กแป๊กนะคะ เห็นไหมคะก็คือข้อดีของไอ้ตัวแป๊กแป๊กแป๊กนี่นะกูจะเล่าให้ฟังนะถ้าคุณตัดด้านขวาสมมติว่าคุณขึ้นตัดด้านขวา3แป๊กอ่ะกดมา2แป๊ก ข้างซ้ายอ่ะคุณก็จะจำได้ว่าอ๋อข้างขวาเราปักมา2แป๊กมันจะไม่เหมือนตัวที่ไม่มีแป๊กแป๊กนะมันก็จะกะลำบากนิดนึงนะคะสำหรับมือใหม่นะอันนี้แนะนำเลยนะคะรับประกันมอเตอร์1ปีเต็มนะคะ มาดูอันนี้ใบรับประกันนะคะก็เขียนชื่อที่อยู่นะคะส่งกับบริษัทนะคะเห็นไหม warranty card นะคะ เขียนชื่อร้านที่จัดจำหน่ายก็เขียนไปเลยร้านอาจารย์ใหญ่หรือร้านกำเนิดซาลอนนะคะเขียนชื่อรุ่นรุ่นก็อะไร BB 108นะรุ่นนี้นะ ก็จะมีใบเนี่ย คู่มือการใช้นะคะก็ว่างก็ไปอ่านแล้วก็ มีอะไร หวีกล่องนี้ได้หวีสีส้มนะหวีแต่ละสีนะคะไม่เหมือนกันนะ อูกับอาจารย์ใหญ่ไม่ได้จัดไปให้นะโรงงานจัดไปให้นะคะสีไม่เหมือนกันนะคะ แล้วก็มีอะไรใส่ชาร์จ นี่น้ำมัน นี่รุ่นนี้ทำมาใหม่ดูแปรงปัด เหมือนไม้กวาดแฮร์รี่พอตเตอร์เลยไว้ปัดกวาดเศษผมนะคะเมื่อเราทำงานเสร็จแล้วนะคะปัดกวาดให้สะอาดนะคะ มาดูฟันรองเลยฟันรองมีกี่ตัวทั้งหมดนะคะ ฟันรอง 3 4 5 แล้วก็ 6 ในกล่องเนี่ยเขาให้มากี่ตัวเขาให้มาแค่5เบอร์เองนะ เนี่ยในกล่องอ่ะเขาให้มา5เบอร์เองนะเพื่อนๆเห็นไหม1 2 3 4 5 กล่องนี้ได้มา6นะคะก็ถือว่าคุ้มเป็นอย่างยิ่งนะคะ อันเนี้ยอูจะบอกให้ฟังนะ3มิลลิเมตร นะคะ ก็คือเบอร์1นั่นเองเทียบเท่ากับเบอร์1ของวอนนะ อันเนี้ยก็เรียงไปเลยนี่เบอร์1นะคะเบอร์2เบอร์2แล้วก็เป็นเบอร์อะไรเบอร์3นะคะแล้วก็เบอร์4อันเนี้ยคือ 0.5 กับ 1.5 นะคะเนี่ย 1.5 มิลลิเมตรก็คือ 0.5 นั่นเอง เพราะฉะนั้นตรงเนี้ยได้ครบนะ6เบอร์นะ โอเคทีนี้เราก็มาลองดูตัวนี้กันนะคะเปิดเครื่อง แรงนะคะเหมาะเพียงพอสำหรับการขึ้นทรงต่างๆนะคะสถานะไฟก็จะเป็นสีเขียวนะนี่สีฟ้านะสีเขียวเห็นไหมคะการทำงานนะทีนี้เรามาดูการชาร์จแบตเตอรี่กันเลยปิดเครื่องก่อน เสียบนะคะ ทีนี้ตอนเสียบแบตเตอรี่นะคะมันจะมีที่ตูดมันจะมีเขี้ยวเห็นไหม มันจะมีอยู่เขี้ยวหนึ่งเล็กๆเนี่ยเราก็ต้องเอาเขี้ยวกับเขี้ยวให้จมหากันนะเนี่ยเห็นไหม พลิกลงล่างแล้วก็เสียบเข้าไปตรงๆเนี่ยแตะปุ๊บเนี่ยมันก็ไฟสีแดงขึ้นแล้วเราเสียบเข้าไปตรงๆเสียบให้แน่นนะคะสุดแน่นแค่ไหนก็เอาแค่นั้น ไฟสถานะชาร์จเสร็จจะเป็นสีแดงนะคะเอ้ยระหว่างชาร์จนะเสียบชาร์จอยู่นะก็เป็นสีแดงเนี่ยสังเกตง่ายๆ3ขีดเนี่ยมันอยู่ด้านบน เห็นไหม3ขีดนะเห็นไหมเห็นไหม3ขีดอยู่ด้านบนนะคะเพื่อนๆต้องเสียบให้ถูกช่องนะไม่งั้นไฟช็อตนะ เสียบแล้วดันเข้าไปไฟช็อตนะคะแล้วก็เราจะทำการเปิดเครื่องเลยระหว่างเราทำงานนะคะชาร์จแบต เห็นไหมสถานะไฟคือขึ้นเป็นอะไรสีเขียวเห็นไหม สีเขียว แรงดีคมดีนะคะเดี๋ยวเราไปดูความคมกันเลย ค่ะตัวนี้นะคะก็ Input นี่คือไฟเข้านะไฟเข้า5โวลต์ power 6 วัตต์นะคะตัวนี้นะคะผลิตที่จีนนะ PRC ก็คือสาธารณรัฐประชาชนจีนนั่นเองนะคะ ค่ะตัวนี้ก็ชาร์จไฟได้ทั่วโลกนะ ตั้งแต่200โวลต์ถึง240โวลต์ ค่ะตั้งแต่100โวลต์ถึง240โวลต์นะคะ
นายแบบเดี๋ยวเปิดวิดีโอนี้
ค่ะก็แบตเตอรี่ตัวนี้นะคะชาร์จ2ชั่วโมงนะ
พรุ่งนี้จะนัดมากี่โมงดีนายแบบนั่งอยู่เนี่ย
ใช้งานต่อเนื่องได้ประมาณ3ชั่วโมงนะ2-3ชั่วโมงนะ
เปิดวิดีโอนี้
ก็เรามาดูกันเลยมานะ
นัดเขาสักบ่าย
ความคม
โมงครึ่งบ่าย 2 โมงดีไหม
คมด้านซ้ายด้านขวาอุ้ยแบตเตอรี่ แรงมากเลย
โอเคโอเครู้เรื่องแค่นั้นแหละ
เต็มหน้าเลยถ่ายเต็มหน้าเลย คมมากแรงกำลังดีเลยเพื่อนๆแรงดีมาก ดูดิ ไถชั่วชั่วชั่วขาด ดีมาก มอเตอร์แรงดีมาก นะคะเพียงพอสำหรับการขึ้นทรงตัดทรงนะคะ ค่ะสำหรับเพื่อนๆท่านไหนนะคะอยากจะสนใจที่จะหาแบตเตอรี่ดีๆนะคะแล้วก็มีใบรับประกันมอเตอร์นะคะ1ปีเต็มนะคะก็สนใจสั่งซื้อได้ที่เบอร์ 0819856234 นะคะ 062-548-3999 นะคะตัวนี้นะคะแนะนำนะคะยอดนิยมจริงๆ ขายดีนะคะแล้วก็เป็น แบตเตอรี่ที่ มีคุณภาพนะคะเพราะว่าอูใช้เองกับมือนะคะก็ทดลองใช้มาประมาณ 2-3 ปีแล้วนะคะไม่จุกจิกไม่อะไรเลยอย่างเดียวขออย่างเดียวอย่าทำหล่นนะคะเครื่องใช้ไฟฟ้าพวกนี้อย่าทำหล่นนะถ้าหล่นปุ๊บนะข้างในนี่มีการเปลี่ยนแปลงไม่ว่าฟัน body ทุกอย่างนะคะเหมือนรถอะเหมือนรถโดนชนอะนั่นแหละ
ราคาเท่าไหร่บอกราคาหน่อย
ก็ สอบถามราคามาที่เบอร์โทรศัพท์ได้เลยนะคะเพราะราคาเนี่ยมันขึ้นขึ้นลงลงนะคะไม่สม่ำเสมอนะเดี๋ยวแจ้งราคาวันนี้ไปนะคะเพื่อนๆไปดูอีก10เดือนเกิดราคาขึ้นราคาลดนะคะจะได้ไม่เข้าใจผิดกันนะคะก็โทรสอบถามข้อมูลได้ที่เบอร์เดี๋ยววางไว้ให้ใต้ลิงก์ได้เลยนะคะก็ขอบคุณสำหรับการติดตามนะคะ
ร้านกำเนิดซาลอนอยู่ที่ไหน
แล้วก็ร้านกำเนิดซาลอนนะคะถ้าเพื่อนๆอยากจะมาซื้อได้ด้วยตัวเองมาสอบตรวจสอบแบตเตอรี่ได้ด้วยตัวเองนะคะตั้งอยู่ที่ถนนพหลโยธินซอย52นะคะหรือว่าซอยฐานอากาศนั่นเองนะคะก็เข้ามาจากปากซอยเนี่ยร้านจะอยู่ขวามือนะไม่เกิน20เมตรนะคะอาคารพาณิชย์ห้องที่6แล้วก็ถ้ามารถไฟฟ้านะคะลงสถานีสะพานใหม่นะคะออกประตู4นะ ลงมานะคะจะเจอซอย52พอดีนะคะแล้วก็เดินเข้าซอยมานิดเดียวเองนะคะร้านจะอยู่ขวามือนะคะฝั่งแว่นท็อปเจริญนะมันจะมี2ฝั่งนะคะแว่นท็อปเจริญกับฝั่งเซเว่นนะร้านกำเนิดซาลอนอยู่ฝั่งแว่นท็อปเจริญนะคะก็วันนี้ขอบคุณสำหรับการติดตามมากๆแล้วก็ทุกออเดอร์ที่ซื้อมานะคะขอบพระคุณมากจริงๆนะคะก็ติดตามชมผลงานได้นะคะที่กำเนิดซาลอนสอนตัดผมฟรีนะคะมี2ช่องนะเข้าไปพิมพ์ค้นหาได้แล้วก็ช่วยกดติดตามกด Subscribe ให้ด้วยสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ